สวัสดีครับ วันนี้คุยหลังGoalอยู่ในรายการหลังGoal Preview ครับ ก็มาอัปเดตว่าวันนี้มีใครแข่งกับใครบ้าง แล้วก็ทำนายผลสกอร์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ เป็น ไลน์ แอด อัลท็อปบอล ติดตามข่าวสารฟุตบอลนะ อัปเดตตารางการแข่งขันได้ที่ ไลน์ แอด อัลท็อปบอล นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้หนึ่งรางวัลนะครับกติกาก็คือกด Subscribe ช่องคุยหลังGoalฮะแล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์ของท่านใน ไลน์ แอด อัลท็อปบอล แค่นี้แล้วก็รอว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อลิขสิทธิ์แท้หนึ่งรางวัลไปนะครับ ประกาศผลผู้โชคดีทุกเดือนนะครับอ่ะมาดูพรีวิววันนี้มีสองคู่ฮะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ คู่แรกเป็นวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเรานะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านวัตฟอร์ดต้องการสามคะแนนเพื่อหนีตกชั้นนะฮะล่าสุดก็เพิ่งปลดกุนซือคนปัจจุบันอย่างไนเจลเพสันไป วันนี้ต้องรอดูว่าวัตฟอร์ดจะมาแบบไหนนะครับห้านัดล่าสุดของวัตฟอร์ดก็ชนะสองแพ้ไปถึงสาม ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้อาร์เซนอลในศึก เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศมา สองศูนย์ นะแต่ห้านัดหลังสุดก็ชนะสามแพ้สองฟอร์มกำลังขึ้นขึ้นลงลงนะน่าจะเป็นการลองทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ทีมไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับมาดู head to head ของทั้งสองทีมนะฮะสิบสอง นัดล่าสุดที่เจอกันของคู่นี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวดเลยนะครับก็ยิงได้ถึง สี่สิบหก ลูกเสียไปแค่ หก ลูกเท่านั้นเองนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมฮะวัตฟอร์ดวันนี้ไม่มีเคราร์ดเดลเฟล ดาริวยันมัต ไอแซคซักเซส แล้วก็เอเตียนคาปูนะฮะตัวสำคัญทั้งนั้นเลยส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ไม่มีเซอร์จิโอ อาเกโรกุนที่เจ็บ ส่วนแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคลาดิโอบาโวผู้รักษาประตูมือสองของทีมนะครับวันนี้วัตฟอร์ดต้องการสามคะแนนมาก นัดต่อไปก็ต้องไปเยือนอาร์เซนอลด้วยเรียกได้ว่าเป็นสองนัดที่เหลือที่วัตฟอร์ดยากจริงๆนะฮะแต่ตอนนี้ทีมของวัตฟอร์ดก็ยังอยู่บนโซนปลอดภัยฮะแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะตกชั้นได้เหมือนกันวันนี้ผมทายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ครับ สองศูนย์ ครับ มาดูอีกคู่นะฮะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลในเวลาตีสองสิบห้าของบ้านเรานะครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าต้องการสามคะแนนเพื่อหนีตกชั้นอย่างมากฮะห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามแต่ก็เริ่มฟอร์มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับแอสตันวิลล่าส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่หนึ่งครั้งก็เพิ่งได้หลุดเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษเหมือนกันนะครับนัดที่แล้วก็เพิ่งเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ สองศูนย์ นะครับก็มาดู head to head ของทั้งสองทีมที่เจอที่เคยเจอกันนะฮะเป็นเจ็ดนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันอาร์เซนอลชนะรวดเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นที่บ้านอาร์เซนอล อาร์เซนอลเอาชนะได้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับในวันนั้น ทางฝั่งเจ้าบ้านวิลล่าวันนี้ไม่มีทางด้านเวสลีย์กองหน้าตัวเก่ง ทอมฮีตัน บิยอนแองเคล แล้วก็นิวเทเลอร์นะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลวันนี้ไม่มีแบนเลโน กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ คารัมแชมเบอร์ และปาโบมารีนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาร์เซนอลตัวเจ็บไม่ค่อยสร้างปัญหาให้กับทีมเท่าไหร่ มาดูสถิติอันนึงฮะ อาร์เซนอลบุกมาแพ้แอสตันวิลล่านัดล่าสุดเลยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยครับวันนั้นอาร์เซนอลบุกมาแพ้ สาม ประตูต่อ สอง วันนั้นคนยิงประตูให้อาร์เซนอลคือเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ ก็เรียกได้ว่านานจริงๆกว่าอาร์เซนอลจะบุกมาแพ้แอสตันวิลล่าในบ้านนะครับ วันนี้ด้วยฟอร์มอาร์เซนอลที่ค่อนข้างดี วิลล่ามีความได้เปรียบอย่างเดียวคือสภาพความสดใหม่ของทีมที่ไม่ได้เตะในศึก เอฟ เอคัพมา วันนี้อาร์เซนอลชนะได้ครับ สองศูนย์ ครับ เดี๋ยวมาดูคู่ที่เหลือกันบ้างนะครับว่ามีใครเตะกับใครบ้างวันนี้บอลค่อนข้างน้อยฮะมาดูที่ลีกแรกฮะกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีสองคู่ด้วยกันคู่แรกอตาลันตาพบกับโบโลญญาอตาลันตาที่ฟอร์มดุเรื่อยๆฮะวันนี้เอาชนะได้แน่นอนฮะ สามศูนย์ ครับคู่ต่อมาฮะซาสโอโลพบกับ เอ ซี มิลาน เอ ซี มิลานที่ฟอร์มกลับมาดีอีกครั้งฮะและได้รุ้นไปพื้นที่ยูโรปาลีกวันนี้เอาชนะได้แน่นอนฮะ สองศูนย์ ครับ ลีกต่อมาฮะลีก้านอสโปรตุเกสวันนี้มีสองคู่ด้วยกันคู่แรกสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับวิกตอเรียเซตูเบิลสปอร์ติ้งลิสบอนที่อยู่อันดับสามต้องการคะแนนเหมือนกันส่วนเซตูเบิลนี้ต้องการคะแนนเพื่อหนีตกชั้นเช่นเดียวกันนะวันนี้ น่าจะเปิดเกมรุกเข้าฝเข้าใส่กันทั้งคู่ฮะวันนี้ผมว่าลิสบอนเอาชนะได้ครับเชียร์จิวฮะ สามสอง ครับ คู่ต่อมาฮะอาเวสพบกับเบนฟิก้าเบนฟิก้าอันดับสองที่ไล่ล่าอันดับหนึ่งอยู่กับปอร์โต้ฮะถ้าวันนี้เบนฟิก้าไม่ชนะโอกาสปอร์โต้เป็นแชมป์สูงทีเดียวและทางด้านเจ้าบ้านอาเวสนี่ตกชั้นไปแล้วแน่นอนครับวันนี้ผมว่าเบนฟิก้าชนะได้ สองศูนย์ ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการพรีวิวฟุตบอลแล้วก็ทำนายผลสกอร์นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเป็น ไลน์ แอด All Top Ball ติดตามข่าวสารฟุตบอลอัปเดตตารางการแข่งขันได้ที่ ไลน์ แอด All Top Ball นะครับและก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้หนึ่งรางวัลนะครับกติกาก็คือกด subscribe ช่องคุยหลังGoalของเรานะครับแล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์ของท่านใน ไลน์ แอด All Top Ball แค่นี้ก็รอลุ้นรับว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ไปนะครับประกาศผลผู้โชคดีทุกเดือนนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ